อันยอนยอนครับเพื่อนๆกลับพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ การอัปเดตนะครับของ Kiriel นี่เองนะฮะหัวหน้าหน่วยที่ 1 คณะปฏิวัตินะฮะ เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นริ้วล้อของอลิเซียเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวริ้วล้ออีกคนจะตามมาแน่นอนนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับริ้วล้อคนนี้ครับมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ของในเกม Seven Knights เลยนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นตัวกันสะท้อนที่มีเข้ามาในเกมตัวแรก ซึ่ง การสะท้อนเนี่ยมันส่งผลมากต่อตัวเกมหลักนะครับเนื่องจากว่าตัวสะท้อนเนี่ยเป็นความสามารถหลักของทีมถึกมาสักพักหนึ่งแล้วอย่างอีวานกับเจฟนะครับซึ่งร้องไห้กันตับแตกแน่นอนนะฮะ มีการปรับเปลี่ยนทีมแน่นอนสำหรับทีมถึกนะครับเผลอๆทีมถึกอาจจะหายไปจาก arena สักพักหนึ่งเลยนะครับจนกว่าจะมีตัวมากู้หน้านะฮะ ตัวที่น่าสงสารที่สุดคือเจฟนะครับ บอกเลยว่า ร้องไห้อย่างแน่นอนนะฮะผมเนี่ยนะฮะเจฟ44นะครับหน้าสั่นเลยครับทำยังไงดีวะ เจฟคงต้อง กลายเป็นตัวที่โดนดองนะฮะผมพูดตรงๆเลยโดนดองแน่นอนนะฮะ แล้วตอนนี้ใครที่ทำเจฟอยู่นะครับก็ขอแสดงความ เสียใจด้วยแบบ จริงจังนะครับว่าคุณลำบากแล้วนะ <laughs> ลำบากแน่นอนแบบ มันจะทำยังไงวะคือมันไม่ตลกอะสำหรับคนที่เพิ่งทำเจฟมานะครับแล้วแบบอยากจะเอามาลง arena เทพซ่านะครับเห็นที่ข้างบนบนเขาใช้กันนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ย หายแน่นอนถามว่ามีเวลาอยู่ไหมยังพอมีเวลาอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเวลานั้นเหลือน้อยเต็มทีแล้วสำหรับเจมนะครับเพราะว่าไอ Kiriel นะครับ ยังโชคดีที่ว่ามันไม่ได้แจกเลยทุกคนนะครับไม่งั้นถ้าแจกเลยทุกคนนะครับชิบหายแน่นอนครับแต่ตอนนี้ตัวที่ยิ้มกริ่มครับยิ้มหวานยิ้มอ่อนเลยนะครับคือไอ้ก้านั่นเองนะฮะคือ มันการสะท้อนเนี่ยและไอ้ก้าเนี่ยปกติกว่าจะเกาะไวชิว5ครั้งมันจะหมดนะครับกับการหลบอนรกแตกของมันเนี่ย <laughs> ทุกคนก็คงจะเคยประสบความชิบหายนั้นมาแล้วนะครับคราวนี้จะชิบหายกันมากกว่าเดิมนะครับพร้อมกับการมาของ Kiriel นั่นเอง
My arrows never lose their edge.
เรามาดู skill ก่อนนะ ครับมีการปรับเปลี่ยนจากของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเล็กน้อยนะครับแต่ยังเทพเหมือนเดิม เอาละครับมีวอยชิลนะครับหรือว่าเกาะการโจมตี5ครั้งนะครับครั้งอันนี้นะครับเป็นครั้งนะครับไม่ได้เป็นฮิตดังนั้นเนี่ยเป็นเกราะแบบเดียวกับเทโอเป็นเกราะแบบเดียวกับลิโป้นะครับคือ5ครั้งนะครับไม่ใช่ฮิตนะก็คือคนละแบบคายหรือว่าหลินแต่เป็นแบบเดียวกับเทโอหรือลิโป้นั่นเองนะครับ ต่อไป อันนี้มันสลับ skill กันเว้ยคือของเกาหลีเนี่ยไอสิงโตจะเป็นทะลุ buff เร่ง turn นะครับ กลายเป็นว่าไอ้ skill ทะลุ buff เร่ง turn อ่ะเป็น 70% 2 ครั้งอันนี้คือแรงเลยนะเพราะว่าเป็น 140% ทะลุ buff แล้วเร่ง turn 2 turn นะครับ ตี5เป้านะครับ skill นี้นะครับ แล้วก็ฝนดาวตกครับ แต่มันตลกดีนะ คือ อันนี้เป็นดาวหัวใจสิงห์นะครับ ผมว่าความจริงมันเหมือนมันสลับรูปกันหรือเปล่านะฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่รู้คำอธิบายสลับกันไหมนะครับ แต่ว่า อันนี้ดูจากกฎจากภาพนะครับ 70%นะครับ2ครั้งมีผลทะลุ buff แล้วก็ลด buff ของเป้าหมาย2 turn ก็คือทะลุ buff ด้วยเร่ง turn 2 turn ด้วย 70% 2 ครั้ง 5 เป้านะครับมี skill หนึ่ง60% 2 ครั้ง 4 เป้านะครับทะลุ defense นะครับแล้วมีโอกาสติด stun 2 turn นะฮะส่วน skill อะเวคนั่นเองนะครับเป็นอันนี้เหมือนของเกาหลีเลยนะครับคือ buff พลังโจมตี ไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเวทเนี่ย100% 4 ครั้งนะครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะตีธรรมดา ตีเคาน์เตอร์ ตี speed นะครับ หรือใช้ skill นะครับ มันจะ buff 100% 4 ครั้งด้วยกัน โอ้โห ตีแรงกันชิบหายตายหานรกแตกมากนะครับอันนี้ ทีมถึกระเบิดแน่นอน ผมยังบอกยังคิดอยู่เลยว่าทีม speed น่าจะกลับมาครอง meta กันอีกสักพักนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใครที่เล่นทีม speed นะครับ คุณรีบเปิดหา Kiriel มาเลยครับ คุ้มค่า สุดยอดแห่งความคุ้มค่าไม่มีตัวที่ดีกว่านี้อีกแล้ว พร้อมกับ buff นะครับกัน4ฮิตนะครับไอ้ก้าก็โอ้โหฟินนี่ครับ ได้ทั้ง damage ได้ทั้งก่อกันฮิตนะครับ คือ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เก่งมากจริงๆ เก่งแบบเก่งมากๆนะครับ ไอเทมแนะนำเหรอครับ เขาบอกว่าใส่ความเร็วใส่ พลังชีวิตใช่ไหม ถูกต้องครับ อันนี้ผมแนะนำเหมือนกันเลยครับ ใส่ ตีใส่เร็วนะครับ ก็คือ speed กับใส่ HP นะครับ เพิ่มเลือดให้สุดๆไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้เขาบอก critical damage ผมแนะนำให้ใส่จุดอ่อนนะครับ ใส่จุดอ่อนกับสถานะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ Kiriel ออก skill เร็วนะฮะ มันมีเร่ง turn มีทะลุ buff นะครับ คือเร่งรีบเร่ง turn รีบทะลุ buff และรีบออก stun นะฮะ ทีมจะได้เปรียบมาก เพราะว่า stun ติดเยอะแน่นอน พร้อมหรือว่าคุณจะให้เอก้าออก skill ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องมาดูกันว่าจะรีบอัด damage หรือว่าจะรีบล้าง buff สถานะก่อนนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะชอบแบบไหนรักแบบไหนนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ก็เล่นได้2สายนะครับ เล่นสายสถานะ หรือว่าเล่นสาย damage ไป pure ๆถ้า damage pure ๆคิริเอลอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ ประดับจุดอ่อน อาจจะใส่แค่ gem จุดอ่อน 1 อันนะครับ อัตราบล็อกนี่ผมเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ถ้าคุณจะเน้นอึดก็ใส่บล็อกไป 1 อันครับ แล้วก็ใส่อัตรา critical นะครับ แล้วก็อัตราความเสียหายเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเลือกได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าใส่จุดอ่อนไป 1 อันแทนบล็อกนะครับสำหรับทีม speed เพราะว่า ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะมานั่งใส่บล็อกแล้วนะครับบล็อก 20%ไม่ช่วยอะไร นะฮะ ให้ใส่เอาบล็อกออกนะครับ เปลี่ยนเป็นจุดอ่อนนะครับใส่จุดอ่อนอัตราคริแล้วก็ความเสียหายนะครับ อันนี้โอเค ส่วนประดับนะครับเป็นสถานะนะครับ ถ้าคุณตีบวกได้นะครับ ก็เป็นสถานะแล้วอาจจะยัดจุดอ่อน หรืออาจจะยัด อัตรา critical เข้าไปก็ได้นะครับ โอเค อันนี้คือแนะนำ item สำหรับ ตัวคิริเอลนะครับ โอเคไปดู skill กัน เสียงเพิ่งตื่นนอนไหม <laughs> คือผมเพิ่งตื่นเลยนะครับ ตื่นมาก็มาทำคลิปก่อนเลยนะครับ อันนี้ critical นะครับ เจ๊จะกระโดดขึ้นไปแล้วยิงนะฮะ อันนี้ครับ ตอนนี้กลายเป็น skill ทะลุ buff และเร่ง turn นะครับ มันสลับกัน
Arrow of starlight, pierce through the darkness!
นะฮะ ก็คือ 70% 2 ครั้งนะครับ พลังโจมตีเวทนะครับ ทะลุ buff เร่ง turn 2 turn
Arrow of starlight, pierce through the darkness!
skill แม่งโคตรดีนะทะลุ buff ด้วยเร่ง turn 2 turn ด้วย 2 hit อีกต่างหาก แรงด้วยนะครับ skill สิงโตครับ 60% 4 ตัวนะครับ อันนี้งงมากๆ ปกติเนี่ย 60% เนี่ยน่าจะ 5 เป้า นี่แกเป็น 60% 4 เป้า ผมเลยงงอยู่ว่าไอตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยมันสลับกันหรือเปล่านะฮะ คือมันเหมือนกับมันเขียน buff สลับกันของเกาหลีอะครับนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับว่า มันผิดพลาดจากการพิมพ์ตรงนี้หรือเปล่านะฮะ
Strength of a lion.
ว่าแล้วผมอยากลองเปลี่ยนภาษาเลยว่ะ
Constellations of the night sky.
อันนี้ครับ skill เวกนะครับสวยงามนะครับ งานสิงโต
Strength of a lion.
นะครับ ภาษาไทยว่างี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย มีความต่างสังหรณ์ว่าผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ใช้ภาษาไทยครับ
Constellations of the night sky.
สักครู่นะครับ
Judgment.
ผมเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้คุณดูเลยดีกว่านะครับ เพื่อเช็คนะครับ ผมไม่อยากมา เขาเรียกว่าไง มานั่งงงทีหลังนะครับ ว่ามันถูกไหมนะครับ ขอเช็คกับภาษาอังกฤษอีกทีนึง ปกติผมจะไม่เช็คนะ แต่อันนี้ไม่แปลกๆครับ ปกติ skill 5 เป้าเนี่ย มันมักจะเบา นะครับ กว่า 4 เป้านะฮะ อันนี้แม่ง 5 เป้าแม่งแรงกว่าเว้ย งงนะครับ ขอเช็คนิดนึงเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นาน ว่าแต่ตอนนี้เป็นไงครับ คนที่เพิ่งทำเจฟมานะฮะ ก็น้ำตาตกในนะครับ ตกในตกนอก ผมนี่ ตื่นเช้ามาก็คือมีนางสะหอนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเข้ามาการสะท้อนแหละนะครับ คนที่ยิ้มกลิ่มจะมีกล้าหาญกับคายนะครับ ที่ยิ้มแน่นอน อีกตัวหนึ่งก็คือลินครับ ลินยังไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าลินเกาะวอยชิลแบบ คนละแบบกันนะครับ โดนไอ้กล้าหาญเตะอยู่ดี แต่ว่าไอ้กล้าเนี่ย แม่งนอกจากจะคราวนี้นะ นอกจากจะความชิบหายที่มันจะหลบแล้วนะครับ โอ้โห วอยชิล5ครั้งของมันนี่กว่าจะล้างออกไปนี่ แทบไปไม่ได้นะฮะ <laughs> โหพูดเลยเครียด โอเค ยังไงขอดูเดินสมุดอีกทีนึงนะครับ เช็คนะฮะ
My arrows never lose their edge.
โอเคครับ แปลเหมือนกันนะครับ ก็คือ skill skill นี้นะครับ สรุปคือแปลถูกแล้วนะครับ 70% นะครับ magic นะครับ 2 ครั้งนะครับ ทะลุ buff เร่ง turn นะครับ 2 turn นะฮะสำหรับ skill นี้
Arrow of starlight, pierce through the darkness.
skill เนี่ยนะฮะ โอเค สรุปสิงโตนะครับ สลับนะครับ กลายเป็น skill ที่ stun แทนแล้ว 4 เป้านะครับ แล้วเบาด้วย นะ
Strength of a lion.
แต่ทะลุ defense นะครับ skill นี้นะครับ โอเค 60% 2 hit 4 เป้านะครับ 2 ครั้งเป็น 120% นะครับ แล้วก็ทะลุ defense stun 2 turn นะครับ สรุปภาษาไทยแปลถูกต้องแล้ว
Strength of a lion.
นะฮะ ก็โอเค สรุปคือสบายใจกันได้นะครับ ว่าไม่มีอะไรผิดนะฮะ แล้วก็เกราะป้องกันนี่เป็น 4 ฮิตนะฮะเกราะแบบลินเนอะโอเคครับ ทีนี้ Kiriel ส่งผลอะไรอีกครับ ที่แน่ๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เจฟจะตก meta นะครับ เพราะว่าการสะท้อนเนี่ยมันทำให้เจฟเนี่ยคุณประโยชน์อย่างเดียวของเจฟคืออึดแล้วก็การสะท้อนเนี่ยหายไปเลยนะครับ skill 2 skill ของเจฟมีพ่นไฟกับไอ้ทีมหอกซึ่งทีมหอกเนี่ยผมบอกเลยว่ามีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่เพราะ2ฮิตเองนะฮะและ9คงหลบได้ ส่วนไอ้พ่นไฟฮิตเดียว หลบได้แน่นอน การสถานะเขาก็มีกันนะครับ ไฟไหม้ก็คงไม่ติด ดังนั้นเนี่ยเจฟนี่ผมว่าช้าเกินไปนะครับ ไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะอาจจะมีอยู่บ้างแต่น้อยลงกว่าเก่าเยอะมาก ผมพูดตรงๆ น้อยลงไปประมาณ 70-80%เลยนะครับ ประโยชน์การสะท้อนไม่มีเนี่ยเจฟน่าจะออกตัวที่จะอาจจะกลับมานะครับ ผมคิดว่าเป็นคาม่าครับ คาม่าเนี่ยเป็นตัวที่อยู่ทีมถึกได้ดี และมีบล็อก 100%นะครับ ดังนั้นตัวที่อาจจะพอกลับมาเล่นได้จะเป็นคาม่าตัวคาม่านะครับที่จะมาแทนเจฟนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับว่าทีมถึกจะปรับยังไง หรือว่าจะอยู่กันไม่ไหวเลย ต้องรอดูพลังโจมตีกันอีกทีนะครับว่ามันจะชิบหายไวป่วนแค่ไหน แล้วทีมถึกจะยืนไหวไหม ถ้าไม่ไหวเนี่ยผมก็คิดว่าตัวส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ทูซีนะครับ ถ้ายังไม่มีตัวช่วยทีมถึกมาก็อาจจะต้องสลับไปลองเล่นทีม speed สักครู่หนึ่งนะข้อดีคือคิริเอลยังไม่มีแจกอย่างที่บอกไปนะครับ ก็หายนะยังไม่บังเกิดนะครับ ไม่รู้ว่า rate จะออกง่ายออกยากแค่ไหนนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าออกยากแค่อาทิตย์2อาทิตย์แรกนะครับ เนื่องจากว่าคิริเอลเป็นตัว rare ระดับเดียวกับอลิเซียนะครับ หิน Awake นะฮะคงถามนะครับ ใช้เท่าไหร่ครับ ใช้ 400 นะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ speed ครับ เป็น 32 นะครับ ตอน Awake เสร็จแล้วนะฮะธาตุน้ำนะครับ ใช้ธาตุน้ำนะครับ โจมตีเป็นเวทนะครับสำหรับคิริเอล speed ทั้งหมด 32 นะครับ สูงสุดในเกมเทียบเท่ากับคายที่เขากล้าหาญดังนั้นเข้าทีม speed 100%อาวุธ speed ยัดไปเลยครับ เกาะใส่เลือดไปเลยครับ เพราะว่าตัวเคาน์เตอร์จะมีคายหรือว่ามีหลินหรือว่ามีกล้าหาญแล้ว ดังนั้นเนี่ยเหมาะคิริเอลเหมาะที่จะใส่เลือดไปเลยนะครับ โอเคเนาะโอเคเนาะ ยังไงก็คิดว่า
My arrows never lose their edge.
น่าจะจบ preview ประมาณนี้นะครับ และก็อย่างที่บอกไปครับ ทีมถึกเตรียมตัวปรับเปลี่ยนทีมกันได้เลยนะฮะ มีเวลาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละครับ ก่อนที่ทุกคนจะเปิดหาได้ Kiriel กันหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่ง คือ เนื่องจากว่ามันการสะท้อนแถวหลัง
My arrows never lose their edge.
นะครับ ดังนั้นเนี่ย
My arrows
เขาจะเอาตัวไปยืนแถว หลังกันเนี่ยประมาณผมคิดว่าอย่างน้อย 2 ตัวขึ้นไปเผื่อคิริเอลจะยืนลงไปยืนหลังด้วย formation ที่จะใช้มากขึ้นจะเป็นหน้า 3 หลัง 2 ครับ กับหน้า 2 หลัง 3 เพราะเขาต้องการเอาคายกับ ผมว่าน่าจะได้เห็นคาย 40 ยืนคู่กับกล้าหาญ40 ยืนหลังนะครับ หรือได้เห็นคิริเอลไปยืนด้วยนะครับ เป็น 3 ตัวมีคิริเอลมีคายมีกล้าหาญยืนหลัง 3 ตัว เพราะว่าเขาคงไม่อยากให้คิริเอลโดนสะท้อนเหมือนกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยววอยชิลหมดปุ๊บเนี่ยโดนกระทุ้งตายไปปั๊บนะครับ กลายเป็นว่าไม่มีการสะท้อนนะฮะ การสะท้อนอยู่ต่อเมื่อคิริเอลยืนอยู่เท่านั้น นะครับ ตอนนั้นต้องระวังเหมือนกัน คืออย่าให้คิริเอลตายเร็ว เอาไปยืนซ่อนไว้หลังๆเลยนะครับ ที่ควรระวังคือจะโดนไอ้ก้าเตะหน้าแหกหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ 5 ครั้งนี่พอได้อยู่นะครับ อย่างน้อยกันไอ้ก้าได้2 skill แน่ๆ อย่างน้อยคือได้เปิด skill ทำ damage ก่อนนะครับ ช่วยลดการเสียหาย Void Shield จากการสะท้อนได้ประมาณ 4 ฮิตได้อย่างน้อยสำหรับกล้าหาญและก็สำหรับคายนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นสูงมากในช่วงเปิดเกม นะฮะ คือมันอย่างน้อยคือฆ่าฝั่งตรงข้ามตายก่อนที่ตัวเองจะตายนะครับ นี่คือสำคัญมาก ดังนั้นจะคงได้เห็นนะครับ ยืนหลัง 2 หลัง 3 มาแน่นอนนะครับหลังหนึ่งนี่ผมว่าน่าจะลดลงนะครับ เพราะว่าถ้าเอาก้ายืนหลังหนึ่งเนี่ย ก็คงยังมีบ้าง แต่ว่าอาจจะ เขาเรียกว่าไงต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันคุ้มไหมกับการที่เอาก้ายืนตัวเดียว เพราะว่าไอ้ก้าจะเป็นตัวเดียวที่รอดนะครับคิริเอลก็อาจจะตายหาได้เมื่อยืนข้างหน้านะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะฮะ แต่ผมเชื่อว่า ก้าหลังหนึ่งก็ยังมีอยู่ แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นคายยืนคู่กับก้าหลัง 2 หรือเปล่า หรือลงไปยืนหลัง 3 คือมีก้ามีคายมีคิริเอลสำหรับทีม speed นะครับ ทีมถึกก็ต้องปรับตัวกันไปชิบหายกันไปอย่างแน่นอน คาม่าน่าจะกลับมาอาจจะเข้ามาแทนเจฟนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผม คาดเดาไว้ก่อนนะครับ จาก skill ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงปรับเปลี่ยนยังไงนะครับ เดี๋ยว หรือว่า ตัวมันเก่งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเปิดการหามานะครับ หวังว่าผมจะเปิดได้แล้วเดี๋ยวจะรีบมา ทดสอบนะครับ ในการลง arena ให้เพื่อนๆดูนะครับ คิริเอลประโยชน์นะครับ arena แน่นอน อันดับหนึ่ง แน่นอนเข้ามาเปลี่ยน meta นะครับ เราจะไม่เบื่อกันแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์นี้คิริเอลเปลี่ยน meta ให้แล้ว 2 หอใต้ดินครับ บางชั้นจะมีตัวสะท้อนมานะครับคิริเอลจะช่วยให้เราสามารถผ่านชั้นที่มีสะท้อนนะครับ เพราะมันจะช่วยการสะท้อนให้กับฝั่งเรา เราจะเล่นผ่านหอใต้ดินในบางชั้นได้ง่ายขึ้น นะครับ อันนี้คือประโยชน์2อย่างหลักๆของคิริเอลนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เพิ่งตื่นนะฮะลิ้นพันมาก โอเค ไปแล้วดีกว่าสำหรับวันนี้ก็ น่าจะหมดเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวคิริเอลสุดสวยผู้มาเปลี่ยน meta ทีมถึกนะครับทีม speed และกล้าหาญนั้นนั่งยิ้มกริ่มใช่ไหมกล้า โอเคครับ แล้วก็ยินดีด้วยกับคายนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์มากขึ้นแล้ว
The only means to survive.
นะครับ คราวนี้คายยืนหลัง 2 หลัง3อะครับ คู่กับกล้าหาญนะครับ คู่กับ เนี่ย คิริเอลนะครับ มาแน่นอน เพราะว่ามันกันสีเป้าด้วยนะครับคายเนี่ย เอาไปยืนคู่กันข้างหลัง 2-3 ตัวนี่สนุกสนานครับ ตีไม่เข้าตีไม่ตายกันเลยทีเดียว โอเค ไปก่อนแล้วพบกับการ preview ฮีโร่ใหม่ในครั้งหน้า และ ถ้าผมเปิดได้ Kiriel เมื่อไหร่นะครับ รีวิว arena มาแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย